เวลาแปดนาฬิกา
เอา เอา ตามระเบียบพัก เอาหมวก ลงไหว้พระ สวมหมวก กล่าวคำสัตย์ปฏิญาณข้าพเจ้าจะจงรักภักดีต่อชาติศาสนา และรัฐธรรมนูญข้าพเจ้าจะยอมเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อระงับทุกข์ ตามหน้าที่ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ข้าพเจ้าจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและยึดศีลธรรมเป็นหลักประจำใจ จะยึดมั่นอยู่ในวินัยและรักษาไว้ซึ่งระเบียบแบบแผน ข้าพเจ้าจะเชื่อฟังคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ด้วยความซื่อสัตย์อย่างเคร่งครัดกล่าวอุดมคติตำรวจ หน้าปานีต่อประชาชน ความใจไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบากไม่ประมาทต่อลาภผล ดำรงตนให้ยุติธรรมทำงานด้วยปัญญารักษาความไม่ประมาทของชีวิตตามระเบียบพัก
อาทิมหกรรมสินค้า gift shop และเสื้อผ้าแฟชั่นจากแบรนด์ดัง Fancy Art
เอาเอา
และ I am Gift
ขวาหัน หน้าเดิน